สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ของลูกค้าเปลี่ยนแบตไปนะคะ แบต ลูกค้าบวมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะมาเช็คจอนะคะ
อะไร
หน้าจอกดได้นะคะ
เคสามสิบฉันก็บอกแล้วไม่ใช่ฉันจะคืนลูกค้า
เอาฉันลืมอ่านใช่ไหมที่อ่านขอโทษ เอ่อ ใส่ชื่อใหญ่โต จะ จะโทร จะวิ
หน้าจอสามารถได้นะคะ
ติดอาทิตย์ตรงตูดชาร์จมันร้อนด้วยแล้วก็เครื่องก็เปิดไม่ติด
หน้าจอเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ
ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่
ใช่
ต่อไปเรามาจะมาเช็คลดเพิ่มเสียงนะคะ
เอ่อ
ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ
ตรงตูดชาร์จมันร้อนด้วยอุ่น
กดได้
ตัวแพร ตูดชาร์จมันเปื่อย เอ้ยเขียนผิด
ต่อไปเราจะมาเช็คตัวชาร์จดูนะคะ แบตชาร์จเข้าสัญญาณซิมสัญญาณ ไวไฟ ขึ้นนะคะ ต่อไปเราจะมาเช็คเซ็นเซอร์แล้วก็ลำโพงบนดูนะคะ เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ ลำโพงบนได้ยินนะคะ ต่อไปแฟลช มีแฟลชเปิดระบบได้นะคะ โอเคแฟลชสามารถใช้ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาเช็คกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ ไมโครโฟนดูนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค โอเค เรามาเช็คสแกนนิ้วดูมีหรือเปล่า มีสแกนใบหน้านะคะ เรามาเช็คลำโพงล่างกัน
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low.
โอเค ลำโพงล่างได้ยินนะคะ เราจะมาดูที่เราบันทึกไว้กัน เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค บันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ